ครับผมสวัสดีครับ พบกับ ครูใจอีกนะครับสำหรับในเรื่องของการทดสอบตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับ EP ที่ 3 นะครับ ใน EP นี้นะครับจะ เป็นแบตเตอรี่ที่ มีตัวเป็นตัวอย่างมาให้ดูนะครับในเรื่องของ การตรวจเช็คหลังจากที่ EP แรกแล้วก็ EP ที่ 2 นะครับเราทำการ วัดค่าให้ดูไปแล้วนะครับ EP แรกก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ยังใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ เป็นแบตเตอรี่ที่มีปัญหานะครับ ที่มีปัญหา มีปัญหายังไงนะครับเรามา ติดตามชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้จะเป็น GS นะครับ GS EX 150นะครับ GS EX 150นะครับรุ่นนี้ถ้าเรา search รหัสของ EX 150เข้าไปนะครับ มันจะอยู่ที่ 85 แอมป์ hour นะครับ 85 แอมป์ hour ก็คือ 85 แอมป์ที่เราเรียกกัน นะครับไม่ใช่ 150 แอมป์นะครับอันนี้เคยพูดให้ฟังแล้วใน EP แรก EP 2 นะครับ ส่วนค่า CCA เปิดตารางแล้วนะครับจะอยู่ที่662 CCA นะครับ CCA อยู่ที่ 662 นะครับในรุ่นนี้ นะครับ ฉะนั้นเราก็รู้ค่าแล้วนะเมื่อเรารู้ค่าเราก็ใช้เครื่องมือ ตัวเดิมของเรานะครับ แบตเตอรี่ tester ของเรานะครับที่จะทำการตรวจเช็ค แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับว่า ใช้งานได้หรือไม่นะครับหรือมีปัญหายังไง ก่อนอื่นเราก็คีบขั้วนะครับบวกลบนะครับ คีบเสร็จนะครับเหมือนเดิมครับก็จะขึ้นมาให้ 12 โวลต์ นะแล้วก็กดโอเคไปครับ ก็จะขึ้นมาหน้า CCA เหมือนเดิมนะครับ เราก็ใส่ค่าเข้าไปเมื่อกี้ผมบอกว่ามันอยู่ที่นะครับดูจากข้อมูลมาแล้วอยู่ที่662 CCA นะครับเราก็เพิ่มเข้าไป นะครับ อันนี้ เพิ่มไว้ทำไมนะครับ EP แรกย้อนกลับไปดูได้นะครับ นะว่าทำไมเราต้องเซตค่าตัวนี้นะครับ600เท่าไหร่นะ662เอา660ก็ได้เอานะครับเสร็จแล้วกดโอเค โอเคนะครับ รอประมวลผลนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ 221 CCA นะครับ แล้วสังเกตด้านล่างนะครับ มันขึ้นคำว่า poor นะครับ poor P O O R อันนี้แปลว่าต่ำนะครับ ต่ำมากนะครับ ต่ำมาก ก็แสดงว่าสถานะของแบตเตอรี่ตอนนี้เลวร้ายมากนะครับ <laughs> จาก 662 เหลืออยู่ 221 นะครับ ถ้านำไปสตาร์ทนี่คือสตาร์ทไม่ได้นะครับ ดูค่าอื่นบ้างนะครับ CCA แล้วนะกดแรงดัน เดี๋ยวไปดูกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ กดลงก่อนไปดูที่ SOH ก่อน SOH นะครับ ด้านสุขภาพนะ 11% ครับ โอ้โหครับ ต่ำมากนะ มันก็จะขึ้นค่าแบบนี้ให้ อันนี้คือข้อดีของเรามีเครื่องมือในการตรวจสอบนะครับ เราก็จะรู้ว่าแบตเตอรี่นี้มันมีคุณภาพแบบไหนนะครับ ประสิทธิภาพแบบไหน ซึ่งถ้าเราดูจากสายตานะครับ หรือประมวลจากลักษณะเราก็อาจจะไม่ทราบถึงข้อมูลที่แท้จริงได้นะครับ ต้องมีเครื่องมือในการตรวจสอบ อันนี้ SOS นะครับ 11% ต่ำมาก SOC นะครับ 0% เลยนะครับ ก็แสดงว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟเลย เราต้องลองนำไปชาร์จดูก่อนนะครับ ว่ามันจะสามารถใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยว EP หน้ามาว่ากันอีกทีในแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่ 11.7 นะครับ เยอะมากนะครับ 11.7 ค่ามาตรฐานบอกไปแล้วใน EP แรกนะครับว่าอยู่ที่ 2 ถึง 15 นะครับ มิลลิโอห์ม อันนี้เกือบถึงแล้ว อันนี้ 11 มิลลิโอห์ม ค่าความต้านทานสูงนะครับ แรงดันโดยรวมอยู่ที่ 11.98 โวลต์นะครับ 11.98 โวลต์ โอเคครับ ก็มันจะขึ้นสถานะคือพอนะครับ พอทั้งหมดเลยนะครับ P W R นะครับ ดูนะ ก็แสดงว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ไม่พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราลองไปประจุไฟดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ SOC 0 เลยนะครับ ก็แสดงว่าไม่มีกระแสไฟนะครับ อันนี้พูดให้ฟังแล้ว ย้อนกลับไปดูใน EP แรกก็ได้นะครับ SOC SOH แล้วก็ CCA นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของแบตเตอรี่ที่มีค่าต่ำมาให้ดูครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ